สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายชัยมงคลทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณสำหรับคุณแม่บุหงานะครับผม ที่ส่งยาครับผม เป็นยา รักษาแผลนะครับผมเป็นยาสมานแผลของช้างนะครับ ซึ่ง ยานี้ครับผมจะเป็นยาทานะครับผม ให้ทานะครับ
ย้ำมาอีกก็ได้ครับย้ำมาอีกก็ได้
เออ
ตูดตูดมาอีก
แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าชัดเจนว่าข้างในนี้จะมีอะไรบ้างนะครับผม นี่ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณแม่บุหงามากๆนะครับผมที่สั่งยามาให้ทั้งสองเชือกนะครับผม
ครับขอบคุณมากๆนะครับแม่ๆครับผม
ก็ด้วยความ ครับผมด้วยความห่วงใยของคุณแม่นะครับผมท่านได้ห่วงใยนะครับในเรื่องนี้นะครับผมเป็นอย่างมาก ท่านก็มีเจตนาที่อยากจะให้ น้องช้างทั้งสองเชือกของเราได้หายไวๆนะครับผมก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่บุหงาอีกครั้งนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะมาเกะกล่องกันเลยนะครับว่าข้างในนี้มียาอะไรบ้างอ่ะก็ไร โอ้ เพิ่งมาถึงนะครับผมมาถึงเมื่อวานนะครับผม เราก็ได้นำมาให้คุณแม่เราเลย
ฝั่งนี้
โอ้ครับผมนี่ครับผม ก็หลายหยิบครับปกติมียาอะไรบ้าง สีเหลืองนี่คืออะไรอ่านได้ไหมอ่านออกไหม
มือเป็นภาษาบ้านเก่าควนหลายนี่คนก็ควนหลายมาโดนละลืมภาษาเก่าเลย <laughs> อ่านบอกจักคำครับผม <laughs> จะเป็นยาแนวใดเนาะ น่าจะเป็นยานวดใช่ไหม
ครับผม
น่าจะเป็นยานวดเนาะ
มันมีแต่ภาษาต่างประเทศเลยครับผม คุณแม่ท่านก็ไม่ได้ระบุมาด้วยครับว่าเป็นยาอะไรครับมันก็ไม่มีวิธีใช้ด้วยคนหลายที
เดี๋ยวให้คุณแม่แนะนำ
ครับ จะต้องให้คุณแม่ท่านแนะนำมาอีกครั้งนะครับผม้
เย นี่ไง
ครับอันนั้นของคนหรือเปล่าหรือของช้างครับคนหลาย
นี่ไง ของควานสวรรค์แบ่งกันคนละครึ่งนะครับผมโอ้ขอบคุณมากครับผมดูของนอกกับของไทยของใครจะอร่อยกว่ากันนะครับ
ครับขอบคุณมากๆนะครับ
เป็นยาอย่างหน่อยนี่ ลูกอมแน่เนาะ
ไม่น่าจะอันนี้เป็นของคนนะครับผม นะครับผม มันไม่มีชื่อนะครับผม
อร่อยเหมือนของไทยเรา
มันไม่มีภาษาไทยเลยครับบอกแล้วก็วิธีการใช้ก็ มันมีอยู่เนาะแต่เราก็อ่านไม่ออกคนหลายนะ
ครับ มีวิธีใช้ก็มี
เดี๋ยวให้ อะไร
วิธี นี้ก็น่าจะมีเพราะว่าข้างขวดนี่เขียนไว้เยอะเลย นี่
เดี๋ยวอ่านไม่ออก
แต่เราอ่านไม่ออก ให้แม่ๆเข้ามาแนะนำให้ใช้ด้วยนะครับผม
ครับ ถ้าแม่ๆท่านใดนะครับผมหรือ FC ท่านใดที่เคยเห็นเคยใช้นะครับก็คอมเมนต์ มาบอกได้ด้วยนะครับผมในคลิปด้วยนะครับผม
ครับเดี๋ยวควานสวรรค์กับควานหลายจะยังไม่ใช้นะครับผมเพราะว่ายังไม่รู้
ครับผม เรายังไม่รู้วิธีใช้นะครับผม
ครับ
จะต้องให้คนหลาย พิสูจน์ดูว่ามันเป็นกลิ่นยังไง
ได้ ยันตลาดต่อปลาไหลบน
ไม่เป็นไร
ปลาไหลดมแล้วสลบตรงนี้ไม่ได้นะ
ลองสักขวดก่อน
<laughs> ลองสักขวดก่อนนะ
ลองสักขวดก่อน
ก็หลายบ่เป็นหยังหรอกครับใหญ่สร้างเป็นกับพ่อครับ
ห่วงแน่ก็ต้น เอามาอยู่น้ำกันดนอยู่ได้
เปิดดูทุกร้าน ดูสิ มันกลิ่นคล้ายๆยานวดไหมของคุณหมอไหมมันเหมือนกันไหม น่าจะเป็นยาสมานแผลนะคุณหลาย
เดี๋ยวหนวดเนาะ
ไม่ใช่ใช่ไหมคนละกลิ่นใช่ไหม
คนละกินกับยานวดบ้านเรา คนละกินเลย ปันสวรรค์ลองดมดู
ได้ครับ มันเป็นยาสมานแผลหรือเปล่าใช้ทาบาดแผลหรืออะไรประมาณนั้น
แต่มันเป็นน้ำมันนะปันสวรรค์
อ๋อเป็นน้ำมัน
เป็นน้ำมันนะนี่
อ๋อเป็นน้ำมันนะครับผมน่าจะเป็นยาสมานแผลนะครับผมมากกว่านะครับผม
นี่ก็มันเป็นน้ำมันจริงๆนี่
มันจะคล้ายๆน้ำมันนะครับน้ำมันที่ น้ำมันเลี้ยงผงเลี้ยงผาอะไรประมาณนั้นนะที่รักษาแผลใช้ทาแผลนะ
ครับก็เหมือนน้ำมันนวดอย่างนี้เนาะ
ครับผม แต่ถ้าน้ำมันนวดมันจะกลิ่นแรงกว่านี้นะ หรือถ้าแม่ๆท่านใดนะครับผมหรือว่า FC ท่านใดที่เคยใช้มาแล้วนะครับผม ก็
เอางี้ดีกว่า
แนะนำได้นะครับผม
ก่อนสวรรค์ ให้คุณแม่ที่ส่งมานี่
คอมเมนต์มาได้นะครับผมอ๋อ ให้คุณแม่บุงาเนาะ
เนาะ ครับให้คุณแม่บุหงาแนะนำการใช้อีกทีหนึ่งเนาะ
ถ้าคุณแม่ ครับผมถ้าคุณแม่บุงาได้ชมคลิปนี้อยู่ก็ให้คุณแม่บุงานะครับผม แนะนำคลิปนี้อีกทีนะครับผม
แนะนำวิธีใช้ด้วยนะครับ
ส่วนตอนนี้ครับเรายังจะไม่ได้ใช้นะครับผมเก็บไว้ก่อนนะครับ
ก็เก็บไว้ก่อนครับผมจะเอาไว้ที่โรงพยาบาลก่อนเนาะ
เดี๋ยวรอ ครับผมจะรอดูกันนะครับว่า
ครับ
วิธีใช้เป็นยังไง
ครับผม
และก็มันจะใช้กับควบคู่กับยาที่หมอ
ใช้
ใช้อยู่ทุกวันนี้ได้ไหมอะไรประมาณนั้นนะครับผม
ใช่ครับ
ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะครับผม
ขอบพระคุณมากๆนะครับ
ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมทุกๆกำลังใจที่ ช่วยเหลือเจือจุนมาตลอดครับไม่ว่าจะเป็นค่าอาหาร ครับผมค่าน้ำค่ายาแม้กระทั่งอาหารของน้องช้างนะครับผม
ครับผม
ผมก็ต้องขอกราบเรียนให้แม่ๆได้รับทราบอย่างนี้ด้วยนะครับผมคือนะครับผม ในการช่วยเหลือนะครับผมในการ ทุกสิ่งทุกอย่างต่างๆนะครับผมทั้งสองเชือกระหว่าง มงคลน้อยกับพลายชัยมงคลนะครับผมความช่วยเหลือต่างๆที่แม่ๆ FC ทุกท่านให้เข้ามาไม่ว่าจะเป็นทางด้าน มามอบให้ที่นี่นะครับก็ดีหรือมอบในผ่านช่องทางของเรามานะครับหลาย
ครับ ใช่ครับ
เฉพาะช่องทางที่มอบให้ที่นี่นะครับผม เราก็ทุก คะแนนนะครับผม เราจะแบ่งกันทุกคะแนนเท่าๆกันนะครับผมสำหรับความช่วยเหลือ เฉพาะที่มาอยู่ทางนี้นะครับผม
ครับผม
<coughs> และก็ส่วนความช่วยเหลือนะครับผม ในด้านทางช่องทางนะครับผม ก็ผมกับวัดบุญหลายนะครับผม
ครับ
เราตกลงกันแล้วนะครับผมว่า ครับผมเพราะว่า ช่องของผมนะครับผมมันจะมีอยู่สองประเด็นนะครับผมความช่วยเหลือหนึ่งก็คือทางความช่วยเหลือทาง ด้าน อยู่ที่โรงพยาบาล
อยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วก็ความช่วยเหลืออีกหนึ่งก็คือการสร้างบ้านครับของฝ่ายชัยมงคลนะครับผม
สร้างบ้าน
คือประเด็นที่ว่าผมมีความช่วยเหลืออยู่สองทางนะครับผม ส่วนของฟันบุญหลายนะครับเขามี
ก็มีทางเดียว
ทางเดียวคืออยู่ที่โรงพยาบาล
โรงพยาบาล
นะครับผม
การรักษาเท่านั้นนะครับ
ครับผม เราก็ได้ ตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่า เราจะให้ FC หรือแม่ๆท่านใดที่อยากจะมีความช่วยเหลือในครั้งต่อไปนะครับ ในครั้งต่อไปนะครับผม
ก็
ก็เชิญได้ที่บัญชี
ของแต่ละช่อง
ของแต่ละช่องเลยนะครับผม
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นแม่ๆอยากจะช่วยความช่วยเหลือทางด้านช่องพายชัยมงคล
ครับ
ในช่องความช่วยเหลือในด้านการสร้างบ้าน
ครับ
หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ให้เข้ามาที่ add ไลน์มาที่ไลน์แล้วก็ตามที่อยู่ ธนาคารบัญชี
ของแต่ละช่องไปเลย
ของแต่ละช่องไปเลยนะครับผมเพราะว่าปัญหาก็คือว่าผมก็ไม่อยากให้คุณแม่
เพื่อความสบายใจของคุณแม่เนาะแล้วก็
สับสน ไม่สับสน
ไม่สับสนแล้วก็ควานสวรรค์ก็จะได้ไม่สับสน
ครับผม แล้วก็ไม่สับสนแล้วก็
แล้วก็สบายใจทั้งสองฝ่ายนะครับ
ครับผม
ทั้งแม่ FC แล้วก็ทั้งสองช่องของเราด้วยนะครับ
ครับผม แล้วก็ คะแนนที่คุณแม่มอบมาให้ทาง ช่องทางก็ดีนะครับที่คุณแม่บอกว่า ช่วยน้อง
ครับระบุมาเนาะ
นั้นด้วยระบุมาเราก็ได้ตกลงกันแล้ว
ระบุมา ครับได้ตกลงกันแล้วถ้าคุณแม่อยากจะระบุมาว่าจะช่วยทางพี่ชัยมงคล
แล้วก็ ครับผม
แล้วก็แบ่งให้ น้องมงคลน้อยก็ได้นะครับพี่ชัยมงคลก็เป็นสะพานบุญให้ได้นะครับ
ก็ได้ ครับผมนั่นแหละ
ก็แบ่งกัน
เราก็เป็นกันเหมือนเดิม
ได้ครับผมก็ระบุชื่อแล้วก็ระบุมาเลยนะครับ
ครับผม ครับ เพื่อให้ความสบายใจนะครับผมของ FC ทุกท่านนะครับผมและก็แม่ๆทุกท่านนะครับก็ ตามช่องทางทั้งสองเลยนะครับผมแต่เราก็ยังไม่ได้ว่าจะทอดทิ้งกัน
ครับ
เราก็ยังจะอยู่ด้วยกันตลอด
เราก็อยู่ด้วยกันอยู่เสมอ ครับผม
ช่วยเหลือกันตลอดนะครับเพราะว่าเราเป็นกลุ่มเดียวกัน เป็นทีมงานเดียวกันนะครับผม ถ้าแม่ๆท่านใดที่สงสัยหรืออะไรประการใดก็ให้คุณแม่ FC ทุกท่าน
add ไลน์มา
add ไลน์เข้ามาเลยครับผมทั้งช่องของควานบุญหลาย
ครับผม
แล้วก็ของควานสวัสดิ์ได้นะครับผมสอบถามได้นะครับในด้านความช่วยเหลือ
add ไลน์มาได้เลย หรือว่าจะโทรศัพท์สายตรงมาเลยก็ได้เนาะ
ครับผม
เราก็ปักหมุดทุกๆคลิปเนาะ
ครับผม ครับผมแต่สำหรับณตอนนี้เวลานี้ ผมกับควานบุญหลายเราได้ตกลงกันเคลียร์กันเป็นที่เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
ครับสำหรับคะแนนที่แม่ๆส่งให้มานะครับผม
ครับหาครึ่งตลอด
ครับผมเรา
เมื่อภาคครับ
ครับสมมติกันตลอดนะครับเราเปิดใจครับผมให้แม่ๆได้รู้นะครับผม
ครับ
เผื่อแม่ๆอาจจะสงสัยว่า เอ เนี่ยคะแนนที่ส่งไปให้เนี่ยแต่ละช่องเนี่ยได้
ได้
สื่อสารกันไหม
ใช่ครับ
ได้แนะนำกันไหมได้บอกกันไหม
ครับ
หรือว่ามี
ครับ
ช่องใดช่องหนึ่งที่อาจจะ ไม่ได้บอกกัน
ครับ
ผมก็จะมาบอกให้ FC ช่องทุกๆท่านนะครับผม
ได้
ได้รับรู้ตรงนี้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราเปิดใจ ต่อกันนะครับผมทุกๆคะแนนทุกๆความช่วยเหลือนะครับ เพราะว่า ก็ย้ำอีกทีนะครับผม ช่องของเราคือพลายชัยมงคลเรามีโครงการอยู่สองโครงการครับ มีโครงการสร้างบ้านนะครับผม
ครับ ก็
เรื่องนี้ครับผมเรื่องความช่วยเหลือสองอย่างนะครับผม
ครับสองอย่าง
ถ้าแม่ๆท่านใดประสงค์มาอยากจะ ช่วยเหลือช่องทางไหนก็ตามที่ผมบอกไปเมื่ออีกครั้งรอบครั้งต่อครั้งก่อนนั้นนะ
ครับ
ครับผม ที่บัญชีของควันหลายก็ได้ที่บัญชีของควันฝันก็ได้นะครับผม
หรือว่าจะเข้าไปดูทางช่องพังคันเงินของเราก็จะมี
ครับผม
ควานหลายก็จะปักหมุดให้ทุกๆคลิปนะครับผมบางคลิปก็ไม่ได้ลงปักหมุดนะครับก็ต้องขอโทษขอประทานโทษขอประทานอภัยด้วยนะครับ
ครับผม ครับผม ก็ยังไงก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับผม
ครับขอบพระคุณ
ทุกๆน้ำใจเลยครับผมทุกความเมตตาของแม่ๆจากทุกฝ่ายทุกๆทาง
ครับผม ครับ
นะครับผม ที่เข้ามาให้ความช่วยเหลือทั้งสองเชือกนะครับผม ครับผมถ้า แม่หรือท่านผู้ชม FC อะไรที่ สงสัยอะไรก็อย่างที่ว่านะครับผมให้สอบถามได้นะครับผม
ครับผม
กับควันหลายกับควันสวรรค์ทั้งช่องพังคันเงินกับช่องพลายชัยมงคลนะครับ
ฝากเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับ
สำหรับ ครับผม
ฝากเข้าไปกดติดตามช่องพังคันเงินของเราด้วยนะครับฝาก ในอ้อมอกอ้อมใจของแม่ๆทุกๆท่านทุกๆคนด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาจากกันแค่นี้นะครับผมสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ